สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบปั๊ม submerse นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มตัว 24 โวลต์นะครับ 250 วัตต์นะครับ กับทดสอบกับแบตเตอรี่นี่ครับ 12 โวลต์ อันนี้เรามาทดสอบกับแบต1ก้อนนี้ก่อนนะครับ ว่าแรงดันของมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวจับซ้ายกัน
ตัว 12แบต 12 โวลต์นี้จะมันทำงานไม่ค่อยแบบประสิทธิภาพเต็มที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ
โอเค
นี่นะฮะนี่คือแค่แบต 12 โวลต์นะครับ ในการทำงานของมัน ฉีดไปข้างหน้าดูกันเลยก็ได้
อ่า
นี่คือประสิทธิภาพของแบต 12 โวลต์นะครับ แล้วทีนี้เราจะมาต่อ แบบ อนุกรมกันดูนะครับ เป็น 24 โวลต์ของตัวนี้ ดูปั๊มนี่ครับนี่คือปั๊ม submerse นะครับที่กำลังทำอยู่
ปั๊ม submerse 24 โวลต์ใช่ไหม
โอเคแล้ว
โอเคนะ
อันนี้คือเอาออกแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบกับแบต2ก้อนนี้ในการต่ออนุกรมเพิ่มแบบแรงดันของมัน เราจะมีตัวนี้ครับคือเป็นสายของ MCO หรือเป็นสายอะไรพวกนี้ของมันนะครับ แต่คือต้องยั้งสายไว้ ถ้าไม่งั้นก็คือเราก็แบบล็อกไว้เลยก็ได้ หรือเทปแบบพวกเกลียว มัดไปเลยก็ได้ วิธีการต่อแตกต่างทางนี้จะเป็นอย่างนี้ครับ บวกต้องไปลบครับ อันนี้คือบวกนะครับ อันนี้คือลบ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ และจะเอาไอ้สายของปั๊ม submerse 2อันนี้ไปหาลบ บวกกับลบนะครับ ตรงนี้สองฝั่ง จับสายดีนะครับระวังพุ่งแรง
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาพุ่งมาทางไหนดี
ได้ขอดูเลยครับ
อะไรอย่างงี้ โอ้ ไอ้เหี้ย
เป็นไงครับ นี่ดูแรงดันของมันจะมันเพิ่มขึ้นดันจนสายหลุดเลยครับนี่
<laughs> ดันสายหลุด
โอเคครับเดี๋ยวเราทดสอบอีกทีครับดูครับเดี๋ยวใส่อีกทีนึง
เดี๋ยว ผมกวนพุ่งอ่ะ
<laughs> พุ่งเดี๋ยวพุ่งไปทางอื่นก็ได้เดี๋ยวชี้ไปทางนู้นเลย
พุ่งออก โอเค อ่ะที่ไปทางนี้
โอเคนะ อันนี้ถือว่าเป็นการทดสอบนะครับ ถือว่าผมจะจับอันนี้ไว้กันเพื่อที่จะให้มันหลุดผมเอาสองสายนี้จ้ำไว้ อันนี้สายบวกนะครับเราล็อกไว้แล้วกัน นี่คือล็อกของไว้นะครับนี่จะเจาะแล้ว
โอ้โห
นี่ครับ พูดง่ายคือมันจะพุ่งแบบแรงกว่าเดิม
อืม
สองก้อนนี้คือเป็น24 โวลต์แล้วครับสองก้อนนี้ ก็ประสิทธิภาพในการของทำงานมันก็จะแรงเพิ่มขึ้น โอเคครับก็สำหรับเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อืม